สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันเสาร์แบบนี้นะคะ เจอเจอกับน้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องน้ำเสรีไทยรถสวยอยู่ที่นี่เลยค่ะ เสรีไทยรถสวยสาขาสี่แยกตาปานจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้บอกเลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ใครที่เป็นสายอีโคคาร์นะคะ วันนี้น้องน้ำจะพามาดูอีโคคาร์ขวัญใจคนไทยนะคะ จะสวยแค่ไหนจะประหยัดน้ำมันขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ผ่อนกี่บาท อย่าลืมตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะ นี่เลยค่ะอีโคคาร์ขวัญใจคนไทยนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris ativ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ วันนี้นะคะน้องน้ำมีให้เลือก สาม แบบ สาม สไตล์นะคะ นี่นะคะมีทั้งสีเทาดำนะคะ แล้วก็มีทั้งสีบรอนซ์นะคะ นี่ที่ร้านของเรานะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะของเรานะคะ มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครสนใจนะคะก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ทักเข้ามาถามน้องน้ำเยอะๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Yaris นะคะ ประหยัดน้ำมันจริงไหมนะคะ บอกเลยนะสำหรับ Yaris นะคะ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อน้ำมันเพียงแค่ หนึ่ง ลิตรเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ก็ได้นี่นะคะ อย่างคันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris ativ นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี แน่นอนว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ก็จะได้โฉมหน้านี่ Minor Change แบบนี้เลยสวยๆนะคะ คันนี้นะคะนี่มาพร้อมดวงไฟนะคะ ใส่กิ้งแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อไปนะคะ ถัดมาในส่วนต่อมาเป็นในส่วนของในส่วนของแม็กนะคะ นี่ อันนี้เป็นแม็กเดิมนะคะ จากโรงงานเลยมาพร้อมกับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของไฟด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ตัดกันกับสีของตัวรถนะคะ กระจกรถที่เป็นสีในส่วนของสีเทาดำนะคะ ก็จะแบบออกเรื่อมๆนิดนึง <laughs> ตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เราติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ ของเดิมนะ สังเกตจากตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะ มีทุกจุดนะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ Yaris ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวน้องน้ำไปฝั่งนี้ นี่ไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ นี่ Yaris ativ นะคะคันนี้นะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เดี๋ยวน้องน้ำจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวสักครู่นะ ไปเปิดก่อน โอเค ถึงจะเป็นรถอีโคคาร์นะคะ แต่บอกเลยว่านี่นะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ กว้างมากนะคะ ภายในนะคะ ดูตามหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันนะคะ นี่นะคะ มีแผ่นกันความร้อนมาให้เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานอ่ะมาดูในส่วนของนี่นะคะ ด้านล่างนะคะ ที่เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดมานะ เป็นไงลำโพงดูลำโพงก่อน ไม่ต้องกลัวนี่ลำโพงนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วแล้วก็หาลำโพงลำโพงบอกเลยว่ามีทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าด้วยเนาะตัวนี้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลายตารางแบบนี้เลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ตัวนี้นะไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยขีดข่วนใดทั้งสิ้นนะคะ เบาะผ้าของเราใหม่เอี่ยม มีสายเบลต์ให้เรียบร้อยนะคะ นี่ความปลอดภัยบอกเลยว่า ห้ามพลาดนะมาเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะไว้เอาไว้คาร์ซีทก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ฝ้านิดนึงค่ะ นี่นะคะ ไม่มีรอยเจิมใดทั้งสิ้นนะคะ มีมือจับตรงนี้ให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ภายในด้านหน้านะคะ ภายในด้านหน้านะด้านข้างก่อนเลย ตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะ ตัวปรับกระจกนะคะลำโพงมีให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ กุญแจรีโมทนะคะสตาร์ทนะคะ ช่องแอร์นะ ตัวนี้คอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวเอ่อสีสีออกบลอนๆนะคะ นี่นะคะ ช่องแอร์ระบายอากาศได้ดีมาที่พวงมาลัยนะคะนี่นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของระบบ multifunction นะคะ ปรับเสียงเพิ่มเสียง โหมดโทรเข้าโทรออกนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นในส่วนของเครื่อง เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสนะคะปุ่มปุ่มกดนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ก็เป็นระบบสัมผัสแต่ว่ามีหน้าจอแสดงให้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายสนุกสะดวกสบายทุกเส้นทางนี่หันมาดูคอนโซลหน้าเนี่ย จะเป็นในลักษณะสีดำ ตัดกับสีออก บอลเทานะคะ นี่นะคะ ที่เก็บของนะคะ นี่กว้างมากเลยนะคะเบาะก็ใหม่เอี่ยมนะคะเบาะด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบผ้าแบบนิ่มๆนะ เขาเรียกว่าผ้าอะไรอะนุ่มๆอะนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูนะคะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ แป๊บหนึ่ง อึ๊บ นี่ ฝาครอบเครื่องนะคะ โลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ บริเวณคานหน้านะคะ ยังตรงไม่มีรอยชนนะคะ เบ้าโช้คนะคะ เดิมๆนะคะ แผ่นมอกยังติดอยู่นะ ตัวเบ้าโช้คก็ยังเดิมๆนะคะ จุดแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ จุดต่างๆนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะ ก็มีในส่วนแผ่นกันความร้อนมาให้นะคะ นี่นะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ ก็เรียงตัวสวยนะคะ รูกลมนะคะ ไม่มีรอยแต่ใดๆทั้งสิ้นเนาะ นี่นะคะ ดูในส่วนของน็อต ต่างๆนะคะ นี่ น็อตเอยแบตเอยเบ้าโช้คเอยนะคะ ยังคงสภาพเดิมๆนะคะ ไฟนะคะ ไม่มีรอยแกะเลยนะ นี่ดูตามตามน็อตไฟตาไอไฟหน้าได้เลยนะคะ โอเคนะคะ เป็นยังไงคะ ชอบกันไหมคะสำหรับสาวๆ หนุ่มๆ สายอีโคคาร์นะคะ ใครชมคลิปนี้กดจบแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะก็ทักแชท inbox มาหาน้องน้ำได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเรื่องเอกสารหรือว่ารายละเอียดของรถได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้า ขับฟรียาวๆไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน ที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้งหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วห้ามพลาดนะคะ รีบทักเข้ามาจองกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้นะคะผิดพลาดประการใดน้องน้ำต้องขออภัยด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ น้องน้ำต้องฝากเอ่อ <laughs> น้องน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ